สวัสดีครับ นักรบชาวไซย่าทั้งหลายครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ช่วงนี้กับการไล่ล่าตามหา ขนมโอเดนย่าที่มีการแถมการ์ดดราก้อนบอลนะฮะ ไอ การลุ้นตามหา SSR ของเราก็มาถึง part ห้าแล้วนะครับ หลังจากใช้เวลาเกือบอาทิตย์ที่ว่าหาซื้อไม่ได้เลย ในที่สุดเมื่อวานผมก็ได้มาหนึ่งห่อแปดซองนะฮะ ก็ตอนนี้เห็นบางคนก็ตื่นตีสี่ตีห้าขับรถไปตามหากันได้มั่งไม่ได้บ้าง แต่ก็เริ่มมีโผล่มาให้ซื้อหากันแล้วนะฮะ ก็อยู่ที่ความพยายามไขว่คว้าแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะ บางคนก็ไป โวยวายไปโพสต์ต่อว่าพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นว่าเอ้ยมีการกักของไหมซึ่งจริงๆผมก็ไม่อยากให้ไปเหมาหมดนะฮะว่าพนักงานเขาจะเป็นอย่างนั้นทั้งหมดแล้วเพราะบางสาขามันก็ไม่ใช่ใช่ไหมแล้วผมค่อนค่อนข้างเชื่อว่าพนักงานที่ทำอย่างนั้นมีไม่มากหรอกนะฮะ ก็เมื่อวานผมอะก็อาศัยผมไปรอตอนที่รถเขามาส่งของใช่ไหมด้วยความที่บ้านผมอะเปิดประตูบ้านไปก็มองเห็นเซเว่นแล้วอะคือตรงมีถนนคั่นกลาง พอรถมาส่งผมก็เดินเข้าไปรอก็ได้มาแปดซองอะฮะเมื่อวาน ก็เป็นห่อครบแปดซองก็อย่างที่เรารู้กันว่าในแปดซองอย่างน้อยก็จะได้ใบพิเศษหนึ่งใบนะฮะซึ่งจะเป็นการ์ด rare นะฮะ นี่ครับอันนี้ ก็ได้มาเมื่อคืน อันนี้ผมก็ด้วยความต้องการพิสูจน์ว่าเขาบอกว่าไอ้การ์ดพิเศษจะอยู่ตำแหน่งที่เจ็ดกับแปดใช่ซองที่เจ็ดกับแปดนะฮะผมก็เลยเขียนเลขหลังซองไว้หนึ่งถึงแปดนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะพิสูจน์กันว่ามันเป็นเช่นนั้นหรือเปล่านะฮะ เพราะช่วงนี้ราคาก็กระโดดไปไกลมากนี่คาร์ด error ไอ้ที่เอ่อทรัง ฟันฟรีเซอร์แต่ว่าไอ้ตัว ชื่อคาร์ดมันเขียนเป็นว่าเป็นเซลล์ฮะก็มีการซื้อขายขึ้นไปถึงหลักหมื่นแล้วนะฮะการ์ดขอบทองอะนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ายังไงส่วนการ์ดไอ้ตัว SSR ก็ไปไกลมากแล้วแสนหนึ่งแต่บางคนก็หลังๆมาเหลือห้าหกหมื่นแล้วเห็นปล่อยกันนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ายังไงนี่วันนี้ก็จัดฉากให้มันนิดนึงเอามาเรียกพวกอ่าเผื่อ จะเรียก SSR ออกมาได้อันนี้ก็เป็นตลับแฟมิคอมเกมดราก้อนบอลมีครบค่อนข้างผมว่าน่าจะเกือบทุกภาคนะไม่แน่ใจน่าจะเกือบทุกภาคแหละอันนี้ภาคหนึ่ง ก็ตอนเด็กๆก็จะเล่นในตัวนี้มันจะเป็นเปิดเปิดไพ่เออซึ่งผมว่าเป็นการเล่นดราก้อนบอลที่สนุกมากเลยมากกว่าพวกไอแอคชั่นสู้กันอ่ะอันนี้มันจะสนุกกว่า ไม่รู้ใครหลายๆคนเชื่อว่าเกิดไม่ทันนะพวกนี้ <laughs> ของวัยรุ่นยุคเก้าสิบ โอเคไม่พูดทำทำเพลงเดี๋ยวจะลุยกันแล้วอ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับไอ้นี่เมื่อวานก่อนที่ว่าเข้าไปที่เซเว่นเราไม่มีก็เลยไปซื้อนี่ออกมามันคือขนมบิก้า โอลี่เซเว่นนะแล้วก็มันแถมสติกเกอร์ของไอ้ตัวเอเวนเจอร์นะฮะจะเป็นสติกเกอร์เนี่ยแถมมา อ๋อ มียี่สิบสี่แบบซองละสิบบาทนะขนมมันคล้ายๆโอโจ้ไอ้กลมๆเป็นแท่งๆอะฮะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้วยวันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกับดราก้อนบอลไปก่อนแล้วกันแล้วก็มาลุ้นไปด้วยกันครับวันนี้ว่าจะมีอะไรเด็ดๆออกไหมนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องก็จะตัดที่ตูดซองนะเหมือนที่เขาบอกให้ตัดตูดซองใช่ไหม โอเคซองแรกครับมาลุยกันนี่ซองที่หนึ่งนะ ก็เป็นไอ้การ์ด normal นะฮะนี่ฟรีเซอร์ แล้วก็ได้เอ้าอันนี้ผมยังไม่มีไอ้มนุษย์ไอ้นี่ มนุษย์แปลงนะสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด โอเค วางไว้ก่อน มาซองต่อไป แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะเดี๋ยวคืนนี้เห็นทางบริษัทก็บอกว่าจะมีวันที่หนึ่งเนี่ยจะมีให้ขายออนไลน์ผ่านแอป เซเว่น อีเลฟเว่น นะลองเข้าไปดูแต่ว่าในปริมาณจำกัด ก็พรุ่งนี้ตื่นมาหกโมงอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ไม่รู้เวลาที่แน่นอนแล้วก็ไปเฝ้าแอปได้เลยกดดูฮะ ผมคาดว่าก็จะเปิดขายแบบไอ้แพ็คแปดซองนะคิดว่านะเพราะเป็นลังก็คงไม่มาเปิดขายแล้วล่ะเพราะพ่อค้าเราไปเก็งกำไรไงราคาเป็นลังเห็นไล่กันถึงลังละห้าพันเลยนะ แล้วแพ็คแปดซองเห็นขายกันบางเจ้าขายกันอยู่ที่นี่ซองที่สามแล้วนะบางเจ้าก็ขายกันอยู่ที่พันพันสามก็มีคนซื้อนะเออ ทั้งทั้งที่ราคามันอยู่แค่ร้อยหกสิบบาท ที่ผมซื้อมาที่คุณเห็นผมมาเปิดผมก็ซื้อร้อยหกสิบบาทนะอืมไม่ได้ไปซื้อให้มัน มันแพงเกินอะไรขนาดก็เป็นความโชคดีว่าที่บ้านอยู่ตรงข้ามกับเซเว่นมันก็เลยหาได้ง่ายขึ้น อ่าก็เป็น normal นับปะกับ อ่ะ เป็นตัวเดียวกันเลยตัวละครตัวเดียวพลังเท่ากันแต่ว่าเป็นคนละท่าอ่า เขตสามซองผ่านไป สองที่สี่ ก็ผมทำอันนี้เป็น part ที่ห้านะครับก่อนหน้านี้มีอยู่สี่ part แล้วก็จะมี สี่จุดห้า ผมทำเป็นการ์ดไอ้นี่อ๋อไอ้โมแดง zero one นะลองเข้าไปดูได้ซึ่งก็การ์ดก็สวยงามนะฮะเข้าไปดูในคลิปได้ในช่องผมนะแล้วก็ใครดูถึงตรงนี้แล้วก็ถ้าไม่เป็นการรบกวนเกินไปก็กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ subscribe จะแจ่มมากเลยอันนี้ก็เป็นโกฮันกับคูริลินนะฮะแล้วก็ เบจิต้า สองที่ห้า นะตัดไม่ขาดอีกแล้วเหมือนตัดใจเลย ยังผมเชื่อไหมผมเปิดมาเนี้ยเป็นถ้าเป็นแพ็คอันนี้ก็จะเป็นแพ็คที่ห้าผมยังไม่ได้การ์ดขอบทองเลยนะไม่เคยได้เลยอ่ะ เฮ้ยติดแล้ววะ เฮ้ยเอ้ยมันคว่ำมาปกติมันจะหงายใช่ไหมไอ้ อ้าผมพูดเสร็จผมได้เลยการ์ดขอบทองเห็นไหมคุณพูดทักกันอยู่เมื่อกี้นะ นี่ขอบทองมาละมาลุ้นกันว่าเป็นอะไร พูดกันอยู่เมื่อกี้อ่ะเรามาลุ้นกันช้าๆ ใครวะใครวะ อ้าโกคูตัวนี้ error อีกต่างหากก็คือเป็นใบที่ผมมีแล้วหรือเปล่าวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อน นี่ error อีกละ แล้วก็เป็นใบเดียวกับที่ผมมีใช่ไหมอ๋อไม่ใช่คนละใบกัน หรือใบเดียวกันเนาะคล้ายๆกันเลยไม่ใช่ แต่อันนี้ก็ error อันนี้ error พองาม มันจะซ้อนนิดนึงตรงนี้เห็นไหม อันนี้ก็เนี่ยมี error ภาพซ้อนอีกแล้ว แต่อันนี้มันซ้อนเยอะหน่อยหนึ่งสีตรงเนี้ยคานจะขยับแล้วก็ตัวเลขขยับนิดนึง เนี่ยไอ้ตรงแวบๆมันขยับอ้าวอันนี้ก็ได้ในที่สุดก็ได้นะขอบทองของผมใบแรกเลยเนี่ย ข้างบนอยู่เมื่อกี้เนี่ยให้ได้ดูวิบวับวิบวับ ดีใจจริงๆเลย ได้กันแล้วอ่ะลืมดูใบนี้นี่ก็นี่ก็โกคู อันนี้ก็อยู่ในตำแหน่งซองที่ห้านะครับไม่ซองที่เจ็ดแปดที่เขาว่ากันนะอยู่ซองที่ห้านะฮะที่ออกมาได้ขอบทองอ่ะ เอาเว้ย เผื่อ หลุดมี SR หลงมานี่สนุกเฮฮาเลย โอ้ได้จนได้วันนี้เพิ่งบ่นกับน้องชายผมยังไม่ได้เคยได้ขอบทองเลยไม่ได้ละ เรามาลุ้นกันต่อ มันจะประกบกันนะอันที่มีซองขอบทองสังเกตนะผมเพิ่งได้เนาะ อ่านี่ได้อ่าสามแล้วก็ได้พิโกโล วางไว้ข้างบนหน่อยแล้วกันนะโอ้โหใบแรกของผมเลยล่ะเจ็ดกับแปดดูได้จะมีอะไรพิเศษไหม โอ้โหนี้ได้ผลเว้ยเอาตลับแฟมิคอมมาเรียกพวกได้การ์ดทองเลย การ์ดทองก็ขายพันกว่าบาทมั้งเห็นล่าสุดไปพันสามแล้วนะเออ นี่ก็คงไม่ได้ละ มีโกฮังตอนเด็กน้อยแล้วก็พิโกโล อุ้ยดีใจจริงได้การ์ดนี่ ซองสุดท้ายผม จะมีอะไรให้ตื่นเต้นกันไหมเอ่ยเดี๋ยวจะเปิดไอตัวไอ้บิ๊กก้าให้ดูด้วยนะว่าสติกเกอร์แบบไหนเผื่อใครแบบไม่เจออยากมาสะสมอะไรง่ายๆผมเชื่อว่ามีหลายคนก็เป็นนักสะสมที่ไม่ได้แบบต้องไปตามล่าหาการ์ดแพงๆไม่สายสเก็งกำไรนะเป็นคนสะสมของอะนะ อ่าน่าจะไม่มีอะไรตื่นเต้นละ อืมทรังส์ กับเวจิต้าโอ้ my god ได้จนได้ในที่สุด แล้วมัน error ได้ไงเห็นไหมคุณเห็นไหม เนี่ยไอ้เส้นเนี่ยเห็นนะ ขยับมาขยับเยอะอยู่นะ นี่ตัวหงอคงไอ้ตัวเงาก็ขยับมาตรงนี้ออกมาขอบนี่เลย ไอ้ตรงเลขอะซ้อนนิดเดียวแต่ไอ้ตรงเส้นขอบอะ ขยับมาพอสมควรก็หลายคนบอกว่าไอ้ คิว ซี รอบนี้ทำมาห่วยมากเลย เห็นไหมกรอบมันอยู่ตรงลูกศรเลยนะเห็นไหม โอเคครับนี่ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งได้การ์ดทองจนได้ มาเดี๋ยวมาโชว์จะดูนี่อันนี้ใบก่อนหน้าคนนี้นะผมก็ได้เป็น error มาหนึ่งใบ อันนี้ขยับนิดนึงขยับจนว่าเรามองแล้วเหมือนไอ้โกคูมันลอยขึ้นมาฮะมันขยับนิดเดียวพอสวยงามอันนี้ก็มีคนมาขอซื้อนะ ผมก็ไม่ขายเก็บไว้ เดี๋ยวมาดูไอ้บิ๊กก้ากันนะว่ามันมันเป็นยังไง ตัดนี่เลยแล้วกันที่เก็บ นี่สติกเกอร์จากขนมบิก้านะ ได้เป็นตัวนี้ อันนี้เป็นทรังแล้วก็อะไรจากเรื่องไอรอนแมนตัวไอ้อะไร ฮักบัตเตอร์ใช่ไหมนี่ เห็นไหมชัดไหมไอ้ดูเนี่ย มันก็เป็นสติกเกอร์นูนขึ้นมานะ สิบบาทนะขนมมันก็อร่อยขนมมันก็คือโอโจ้อะที่เราเคยกินกันตอนเด็กๆอ่ะ นะเนี่ยก็จะประมาณเนี้ยเนี่ยเห็นนะ มันจะลอยขึ้นมานั้นอยู่แผ่นเดียวกันเนี่ย จะมีหมดยี่สิบแบบคือใครสายสะสมแล้วก็เก็บพวกของมาเวลนะก็ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจทำมาสวยงามแล้วมันเป็นสินค้าลิขสิทธิ์ด้วยไง เนี่ยก็เป็นสติ๊กเกอร์คุณไปแปะก็ได้คุณจะเก็บอย่างนี้ก็ได้ก็แนะนำหาซองใส่นะฮะ โอเคครับก็ขอให้ทุกคนสนุกสนานการตามล่าหาไอตัวการ์ดโอเดนย่าตัวนี้นะฮะก็อย่างที่บอกพรุ่งนี้นะเขาจะมีขายออนไลน์ผ่านทางแอปเซเว่นอีเลฟเว่นนะลองเข้าไปดู นะครับเผื่อคุณจะโชคดีกดให้ทันชาวบ้านเขาอ่ะแล้วก็ต้องเข้าไปดูบ่อยๆผมเชื่อว่าพรุ่งนี้จะมีคนหลายคนเข้าไปเฝ้าเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็การซื้อขายออนไลน์ให้ระวังด้วยนะครับ พยายามดูอันที่เขามีชื่อวางคู่กับสินค้านะจะได้ไม่เกิดการโกงเกิดขึ้นเพราะตอนนี้โจรมันเต็มเฟซไปหมดเลยนะฮะ วันนี้ก็ผลประกอบการค่อนข้างดีเป็นการ์ดขอบทองใบแรกของผมเลยนะเออก่อนหน้านี้ก็ได้เป็นวิบวับเงี้ยเอออันนี้เป็นใบแรกที่ได้แล้วก็มี error อีกต่างหาก โอเคก็สั้นๆแค่นี้นะครับก็เดี๋ยวฝากนิดนึงฮะอันนี้ก็จะเป็นช่อง YouTube ของผมนะครับนี่ชื่อช่องว่าโกศินแล้วก็ P จุดนะเป็นชื่อผมเองนะฮะก็จะเป็นรีวิวหนังแล้วล่าสุดก็จะเป็นไอเนี่ยออ ลุ้นในการ์ดไอเนี่ยอดราก้อนบอลนะทำมาห้า part แล้วอันนี้ part ที่ห้านะฮะลองเข้าไปดูได้นะมีรีวิวหนังมีอะไรพาเที่ยวพาอะไรนะ ขำๆฮาๆกัน อ่าฝากไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าพรุ่งนี้ว่าจะพยายามไปหามาให้ได้อีกแพ็คมาเปิดนะก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะแล้วเจอกันครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม